ภายหลังได้นายกคนใหม่การเมืองไทยปลดล็อคช่วยให้ตลาดหุ้นฟื้นตัว SET Index บวกมาแล้วเกือบ 5% จนมีลุ้นไปแตะระดับ 1,400 จุด ซึ่งถูกผลักดันด้วยหุ้นบิ๊กแคปเป็นหลัก แต่ก็ยังมีหุ้นบิ๊กแคปบางตัวที่ราคายัง laggard เราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่า 3 หุ้นบิ๊กแคปที่ราคาหุ้นยัง laggard เมื่อว่ากันด้วยปัจจัยพื้นฐานจะน่าเข้าไปเก็บจริงหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น เราจะสแกนหาหุ้น Big Cap ราคา laggard ที่มีพื้นฐานดีด้วย 2 เงื่อนไข คือราคาหุ้นในช่วง 30 วันล่าสุดยังบวกน้อยกว่า SET Index และมีค่า F-score ตั้งแต่ 6 คะแนนขึ้นไป จะได้หุ้นมาทั้งหมด 3 บริษัท คือ AWC Mint และ OR จะเห็นว่าเป็นหุ้นโรงแรม 2 บริษัท และเป็นหุ้นพลังงานอีก 1 บริษัท แกะรอยราคาหุ้นเริ่มต้นที่ AWC ราคาหุ้นยังอยู่ในแนวโน้มขาลง โดยเพิ่งจะทำจุดต่ำสุดในรอบเกือบ 5 ปีที่ 2.88 บาท เมื่อเดือนที่ผ่านมา เช่นเดียวกับ OR แม้วันแรกที่เข้าเทรดราคาจะปิดเหนือจองได้สวยงาม แต่หลังจากนั้นก็แกว่งตัวลงต่อเนื่อง จนเพิ่งจะทำ all time low ที่ 13.70 บาท เมื่อเดือนที่ผ่านมา เทรดต่ำกว่าราคา IPO ที่ 18 บาทไปแล้ว ส่วนมิ้นท์ภายหลังฟื้นตัวจากวิกฤตโควิด -19 ราคาหุ้นก็แกว่งตัวไซด์เวย์ในกรอบ 24-36 บาท โดยล่าสุดขยับลงมากรอบล่าง ทดสอบแนวรับสำคัญที่ระดับ 24 บาท ด้านผลการดำเนินงานโดยภาพรวม AWC เป็นบริษัทที่ผลประกอบการฟื้นตัวจากโควิด -19 อย่างโดดเด่น ส่วนมิ้นท์ค่อยๆฟื้นตัวดีขึ้นตามลำดับ ขณะที่ OR ผลงานค่อนข้างทรงตัว แม้จะไม่ค่อยโตแต่ก็ไม่ได้แย่ แม้ราคาหุ้นจะ laggard จนดูน่าสนใจเข้าไปลงทุน แต่ถ้าปัจจัยพื้นฐานส่วนสำคัญที่จะส่งผลไปยังบรรทัดสุดท้ายหรือกำไรสุทธิไม่สดใส สุดท้ายก็อาจจะกลายเป็นกับดักหุ้น laggard ได้เช่นกัน เมื่อรวบรวมแนวโน้มพื้นฐานและประมาณการกำไรจากบทวิเคราะห์ เริ่มต้นที่ AWC แนวโน้มกำไรไตรมาสที่ 3 ยังเติบโตเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แต่ลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า เนื่องจากเป็นช่วง low season ของการท่องเที่ยวไทย โดยถูกมองว่าเป็นหุ้นในธีมการเติบโตจากโรงแรม 10 แห่งมีกำหนดการเปิดตัวทั่วไทยในช่วง 5 ปีนี้ มิ้นแนวโน้มผลประกอบการในครึ่งปีหลังจะเด่นกว่าครึ่งปีแรกตามปัจจัยด้านฤดูกาลเนื่องจากไตรมาสที่ 3 เป็นช่วง high season ต่อเนื่องของการท่องเที่ยวในยุโรป ส่วนไตรมาสที่ 4 ก็ได้แรงหนุนจากการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวจีนในช่วง high season ของการท่องเที่ยวไทยและมาลดีฟ อย่างไรก็ตามปัญหาสงครามในตะวันออกกลางอาจจะกระทบต่อ sentiment การเดินทางของนักท่องเที่ยว ส่วน OR กำไรในไตรมาสที่ 3 มีแนวโน้มอ่อนตัวลงเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า จากธุรกิจ Mobility ที่คาดว่าปริมาณขายจะอ่อนตัวลง พอเข้าสู่ช่วง Low Season การเดินทางในฤดูฝน รวมถึงธุรกิจไลฟ์สไตล์คาดว่าปริมาณขายคาเฟ่อเมซอนปรับตัวลงหลังผ่านช่วง High Season ในฤดูร้อนไปแล้ว อีกทั้งเผชิญแรงกดดันจากความกังวลด้านกฎหมายควบคุมราคาน้ำมัน ที่อาจกระทบต่ออัตรากำไรของผู้ประกอบการ ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีความชัดเจน ด้านความเห็นนักวิเคราะห์ใน Consensus ส่วนใหญ่ยังแนะซื้อ AWC กับ Mint โดยทั้งคู่มี upside ที่น่าสนใจในระดับ 40-50% 3 หุ้น Big Cap ราคา Laggard ดูเหมือนว่า AWC น่าเข้าไปลงทุนมากที่สุด จากปัจจัยพื้นฐานยังดี ดูมีอนาคต แต่ก็อย่าเพิ่งรีบเคาะขวา ต้องไปทำการบ้านต่อทั้งรายละเอียดเชิงลึกในปัจจัยพื้นฐาน และสัญญาณทางเทคนิค เพื่อจะได้ลงทุนคุ้มความเสี่ยง